ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ พบกันอีกเช่นเดิมนะวันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใครที่เข้ามาดูเข้ามารับชมวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ในชีวิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักและรักษา ขอให้มีความสุขทุกเวลา ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ เข้ามาในวันนี้เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ สร้างรายได้นะครับสำหรับ คนที่ไม่มีงานทำจะได้มีงานทำนะครับ แล้วก็มาความรู้มาแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นช่องทางที่ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ได้ทำ ตัดผมนะครับ ตัดผมเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยนะครับ ให้คนไทยได้มีงานทำกันทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ขอสวัสดีครับบ่าวภัยคืนถิ่นนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวก็จะไปติดตามไปเยี่ยมบ้านนะครับ ถามข่าวข่าวนะครับ อ่าเราก็จะเริ่มกันเลยครับน้องที่อนุญาตวันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อเปาครับ
ชื่อเปา
ครับ
อ่าอยู่แถวไหนเอ่ย
แถว ซอยพัฒนาครับ
ซอยพัฒนาวันนี้ก็ น้องเปาก็หน้าตาดีและก็หล่อด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มเลยนะครับ เราจะใช้ตัว ศูนย์จุดห้า ในการลองขึ้นไปนะ จากด้านขวาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีงานทำนะครับ ท่านที่คิดอยากจะทำอาชีพเสริมก็ได้นะครับ อย่างเช่นศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็เป็นทำอาชีพเสริมนะครับ ปกติก็คือเราตัดผมเป็นมาก่อนรับราชการนะครับ ตอนนั้นจบอนุปริญญามาไม่มีงานทำนะครับ ก็เลยต้อง ไปเรียนตัดผมนะ พอได้ตัดผมเสร็จก็ สอบบรรจุเป็นครูได้พอดีนะครับ ก็เลยไม่ต้องยึดอาชีพ ตัดผมไปด้วยนะครับ ควบคู่ขนานกันนะครับ ก็จะเริ่มไล่เลยนะครับ เดิน หวีเลยนะครับ กระดกขึ้นไปเลยนะครับ ด้านขวานะครับ ตอนนี้ก็ ดึงหูลูกค้านิดหนึ่งนะครับ กดลงมานิดหนึ่ง เอียงมาด้านซ้ายแล้วก็ค่อยกระดกขึ้นไปนะครับ เบาๆนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ทห้าครับ
ห้าอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนทห้าครับ
เอา ห้าเนาะอยู่ชั้นไหนเอ่ยมไหนเอ่ย
มหนึ่งครับ
เอามหนึ่งนะครับ เอาไปลองส่งหรือนักเรียนนะ
รองทรงครับ
เอาลองส่งโอเคปห้านะครับ โรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินตรามินทรภักดีนะ เป็นโรงเรียนที่ศน.จิ๊บนะครับ ได้ดูแลอยู่นะครับ ทั้งห้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติเทศบาลสองวัดช่องลม เทศบาลสามเทศบาลสงเคราะห์ เทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหาร แล้วก็เทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดี และอีกสามศูนย์ด้วยกันนะครับ คือศูนย์มนตรีพัฒนา ศูนย์มหาธาตุสัมมนา และศูนย์คิสโฮม ที่ดูแลอยู่ครับ เสร็จด้านข้างแล้วนะครับ เราก็จะมาเดินต่อนะครับมาด้านหลังต่อนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ มาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ศน.จิ๊บ ก้าวเดินไปนะครับ ไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่ ฝันไว้นะครับ อย่างน้อยๆก็มีชั่วโมงดูถึง สี่พัน ชั่วโมงนะ ถึงจะผ่านกฎ YouTube นะครับ ยกด้านหลังเลยนะครับ ในแนวรองทรง กลางๆนะครับกลางๆรองทรงกลางเนาะ
ครับ
ตรงกลาง รองทรงกลางคือด้านหลังให้อยู่ระหว่างปลายนะครับระหว่างกลางใบหูตัวนี้ครับกลางนะแต่ถ้าหากเป็นรองทรงสูง อยู่ตรงปลายหูนะครับ หากจำจำง่ายๆนะ หลังจากนั้นก็เนบหวีขึ้นไปนะครับ ตัดด้านซ้ายกันต่อเลยนะครับ เอียงปัตเตอร์เลียนมาทางด้านซ้ายนะครับ ค่อยๆไถปัตเตอร์เลียนนะครับเฉียงนะครับ มาทางด้านซ้ายแล้วก็แนบด้วยหวีใหญ่นะครับ หลังจากใช้ตัว ศูนย์จุดห้า เราขึ้นไปแล้วนะขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ วี ใหญ่เก็บรายละเอียดข้างบนครับ เดินหวีใหญ่ไปพร้อมกับปัตตาเลี่ยนนะครับ สำหรับท่านที่ชำนาญงานแล้วครับเราจะเดินด้านไหนก็ได้นะครับจะเดินด้านซ้ายไปด้านขวาก็ได้หรือจะ ด้านขวามาด้านซ้ายก็ได้นะครับอันนี้ศน.จิ๊บก็จะเดินจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ ตัดด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ครับต่อไปก็ด้านขวาต่อนะครับ ทำเฉียงเฉียงนะครับสี่สิบห้าองศานะครับ เดินปัตเตอร์เลียนไปพร้อมกับนี่นะครับพร้อมกัน ครูประจำชั้นชื่ออะไรเอ่ย
ยังไม่ทราบครับ
อ๋อยังเพิ่งเข้าไปใช่ไหม
ครับ
อืม ถ้าเข้าไปก็จะเจอผอ.อรุณีรองโชคอนันต์ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตัดข้างบนนะครับเก็บรายละเอียดข้างบนนะครับ บนออกสักนิดเนาะ
ครับ
ด้านหน้ายก หวีขึ้นนะครับ ห้ามแนบนะครับต้องยกนะครับ ให้ตรงเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาส่องกระจกดูนะครับว่าเสมอกันหรือไม่กลมกลืนกันหรือไม่นะครับถ้าไม่กลมกลืนกันเราก็ตัดใหม่นะครับ จากนั้นเราก็จะหวีนะครับตรงนี้ ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก้าวเดินต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนะครับฉีดน้ำก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะซอยนะครับ การซอยเราจะใช้ตัวนะครับ กรรไกรฟันนะครับซอยนะครับหรือกรรไกรสับนั่นเองนะครับ สามระดับนะครับ แล้วก็พลิกหวีมานะครับ แล้วก็ปัดนะครับ ยกตัดแล้วก็ปัดลงมานะครับหลักการตัดผมง่ายๆนะครับ การพลิกหวีนั่นเองครับพลิกหวีนะครับพลิกลงมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เตรียมด้านหน้าครับมาด้านข้างแล้วก็มาด้านหลังนะครับ พอตัดเสร็จให้กลมกลืนกันแล้วเราก็ปัดลงมานะครับแล้วก็มาดูส่องกระจกดูว่าเสมอกันหรือไม่นะครับ ถ้ายังไม่เสมอกันแล้วก็ตัดใหม่นะครับ เพื่อจะให้กลมกลืนกันนั่นเอง ครับตอนนี้ผมก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเก็บรายละเอียดเพื่อที่จะตรวจดูว่า ตรงไหนที่ยังไม่เสมอกันตรงไหนที่ยังไม่กลมกลืนนะครับ เราก็ต้องตัดใหม่ ครับเราจะรู้หรือไม่ว่าตรงไหนที่ยัง ไม่เสมอกันไม่กลมกลืนกันโดยการใช้แป้ง ทับซับลงไปนะครับ ก็จะรู้ว่าตรงไหนที่มัน ไม่เสมอกันไม่เท่ากันไม่กลมกลืนกันแล้วก็ตัดเลยนะครับ สลับด้านบนใช้ ยก ปัตเตอร์เลียนนะครับ ยกขึ้นในแนวปากกานะครับข้างบนนะครับ ยกขึ้นไปนะครับ มันจะได้สะดวกนะครับ เป็นการประคับประคองปัตเตอร์เลียนไว้ครับ เพื่อไม่ให้หลุดไม่ให้ตกหล่นนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณนะครับบ่าวไพคืนถิ่นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมมหาเล่าก็เล่าเรื่องขอบคุณมากนะครับ มหาเก้าเล่าเรื่องขอขอบคุณมากครับ ผมเข้าไปในช่องมหาเก้าเล่าเรื่องร้องเพลงเพราะมากเลยครับ ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ แล้วก็มาดูส่องดูด้านหน้าด้านบนครับเสมอกันหรือไม่นะครับโดยการส่องดูกระจกนะครับ ส่องดูกระจกดูนะครับว่าเสมอกันหรือไม่ครับยังไม่เสมอกันนะครับ เราก็จะมาให้กลมกลืนนะ โดยการส่องดูกระจกนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับมหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ เดี๋ยวไปติดตามอย่าลืมร้องเพลงใหม่นะครับ เพลงเพราะมากเลยครับที่ท่านร้อง cover เพลง ครับขั้นตอนต่อสุดท้ายนะครับเราก็จะมากันขอบนะครับ จะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ในการกันขอบก็คือใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับขอขอบคุณมากครับ นายแบบของเราก็หล่อนะหน้าตาดีครับน้องเปาเนาะ
ครับ
เออน้องเปา เรียนที่โรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดีนะ มาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับคือการใช้ ปัตเตอร์เลียนกันขอบแล้วก็เก็บด้วยหวีเล็กนะฮะ การใช้หวีเล็กก็เพื่อที่จะให้ขาวนวลกลืนกลมกลืนขึ้นนะครับ โดยใช้ปลายหวีเล็กนั่นเองนะครับ เก็บด้านหลังต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะให้ท่านรีวิว ตัดผมให้กับทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ อย่างน้อยก็ อยู่เป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บเก้าเดินต่อไปครับ นะครับรอเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาดีนะครับรอนะนะครับ แล้วก็จะมาปัดก่อนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็จะสรุปให้กับ ทุกท่านทุกคนที่ได้ชื่นชอบนะการฝึกทักษะอาชีพตัดผมนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ ใช้ตัว ศูนย์จุดห้า ในการรองขึ้นไปนะครับ โดยการรองด้านขวามาด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้าย หลังจากนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดด้วยหวีใหญ่นะครับ เก็บรอบนะครับ เราจะเก็บด้านซ้าย มาด้านขวาก็ได้ หรือจากด้านขวาไปด้านซ้ายก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือเราจะใช้กรรไกรฟันนะครับในการสับนะครับ เพื่อที่จะเส้นผมที่มัน ไม่กลมกลืนกันให้กลมกลืนกันนะครับ ลำดับที่สี่ก็คือใช้ กรรไกรตัดนะครับ กรรไกรตัดก็คือตัด คือใช้กรรไกร
สับ
ตัวนี้นี่เองนะครับในการเก็บรายละเอียดนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะกันขอบด้วยปัตเตอร์เลียนกันขอบครับ อันนี้คือหลักง่ายๆในการตัดผมรองทรงกลางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากนะครับ
กดไลค์กดแชร์
ซับ นะครับอ่ะโปรโมทช่องหน่อย Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs> โอเค